สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้มีคีย์บอร์ดรุ่น Pro Premium มาแนะนำนะครับชื่อรุ่นว่า Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ นะครับถ้าเราซื้อคีย์บอร์ดรุ่นนี้แถมเมาส์ไปด้วยนะครับชื่อรุ่นว่า AJ หนึ่งสามเก้า นะครับนี่ซื้อคีย์บอร์ดแถมเมาส์ gaming ครับทุกคนจังหวะนี้แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้มีกล่องกันฝุ่นให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับบอกเวลาบอกแบตด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถที่จะต่อแบตไร้สายได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อแบตมีสายได้นะและที่สำคัญมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยครับทุกคนแล้วก็จอนี่ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดเปิดได้นะครับแบบนี้เลยนะกดปุ่มฟังก์ชันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเปลี่ยนสีได้นะครับชอบตรงนี้เลยนะและจอ แอล อี ดี เมื่อกี้มันก็เปลี่ยนรูปได้ด้วยนะครับใต้คลิปจะมีวิธีสอนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับผมสอนเองเลยนะแต่ไอ้ไฟแสดงสถานะตรงจอตรงนั้นนะเออก็ชอบดีเหมือนกันนะครับไม่ค่อยเห็นเนาะไอ้คีย์บอร์ดแล้วก็มีจอแสดงสถานะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไร้สายด้วยนะครับทุกคนนะต่อแบบมีสายหรือว่าไร้สายก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็จะมีกล่องเมาส์แถมมาด้วยนะครับท้ายคลิปจะมีรีวิวเมาส์ให้ดูนะครับเป็นเมาส์แบบ Type C เลยนะครับทุกคนนะโคตรเฟี้ยวนะครับนี่แล้วก็โคตรเบาเลยนะเออ เบาสุดๆเลยนะถ้าใครชอบเมาส์เบาๆนะครับแนะนำเอ่อเมาส์ตัวนี้ก็ได้นะครับเขาแถมไปให้นะสำหรับใครที่ซื้อคีย์บอร์ดรุ่นนี้นั่นเองครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนนะจัดจำหน่ายโดย Tsunami Thailand โดยตรงเลยนะครับทุกคนนะรับประกันได้นะครับแล้วก็รับประกันหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวเชียวนะครับมาตรฐานสากลเลยทีเดียวเชียวอืมแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับตามใจชอบของเรานะแสงในห้องผมอาจจะแรงไปหน่อยเนาะถ้าใครปิดไฟก็น่าจะโอ้โหบอกเลยว่าไฟลุกเลยทีเดียวเชียวนะครับก็เป็นทรงนั้นเนาะปรับแบบเรนโบว์ก็ได้นะครับทุกคนนะหลายๆสีนะครับหรือว่าสีเดียวก็ได้แล้วแต่เรานะครับนี่กดขึ้นกดลงลองเล่นดูครับนี่สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่เรนโบว์นี่สวยสุดแล้วเนี่ยอืมเข้ากับคีย์บอร์ดตัวนี้นะแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้ครับมาในโทนสีขาวแล้วก็ตัดม่วงนะครับนี่ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับแบบนี้มินิมอลมินิมอลหน่อยนะก็แนะนำรุ่นนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นแบบมินิมอลใช่ไหมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าวัสดุทนทานนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมชอบนะคีย์บอร์ดสมัยนี้ต้องมีตัวปรับเสียงแล้วนะครับทุกคนนะหมุนไปหมุนมาก็จะเป็นการปรับ volume นั่นเองครับนี่ถ้าใครนั่งอยู่ดู YouTube อยู่แนะนำนะเพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็คือด้านหลังนะครับทุกคนนะก็จะมีตัว wireless นะครับแถมมาด้วยนะครับนี่แล้วก็มีขี้ฝุ่นติดมาด้วยหนึ่งอันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกคนนะ <laughs> นี่ครับเราสามารถที่จะต่อ Windows หรือว่า Mac ก็ได้นะครับ ต่อมือถือก็ได้นะครับทุกคนนะ นี่มันมีบลูทูธในตัวนะสำหรับไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ ถ้าเราปรับอยู่ตรงกลางนะมันจะปิดอยู่นะครับ ถ้าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะก็จะตามนั้นเลยนะครับ ถ้าเลื่อนซ้ายก็จะเป็นบลูทูธนะครับ ส่วนด้านขวาก็คือต่อกับคอมนั่นเองครับคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับระดับได้สองระดับนะครับ สูงต่ำเนาะ อืม เฮ้ย สามระดับสิ เพราะว่ามันมีสูงกลางต่ำเนาะ นี่แล้วก็ปรับตามใจชอบของเราได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามียางยึดนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนนั่นเองครับ นี่ ตัวนี้โคตรพรีเมียมเลยนะ เพราะว่าเป็นรุ่นโปรเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ที่สำคัญแถมเมาส์ไปด้วยนะ เออ อืม อันนี้บอกเลยว่าสุดจัดนะครับสำหรับรุ่นนี้เพิ่งเคยเห็นนะ แถมเมาส์ด้วยเนี่ย ปกติเขาจะไม่แถมเนาะ ขายแค่คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้พิเศษหน่อยนะ สังเกตดูนะมันจะหลวมๆหน่อยนะครับสำหรับไอ้ตัว ยู เอส บี ตัวคลื่น wireless ตรงนี้นะครับ แต่นะครับทุกคนนะ มันเป็นแม่เหล็กนะครับ เออเขาเข้าใจคิดว่ามันเป็นแม่เหล็กนะตรงนี้นะ เออ ตอนแรกผมก็เฮ้ย มันทำไมหลวมๆวะมันจะไม่หลุดหรอนะครับ ที่จริงมันเป็นแม่เหล็กติดอยู่นะครับ ตรงนี้นะนี่มันก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็แค่เอาตัวนี้แหละไปเสียบใส่คอมเรานะครับ แล้วก็ ปรับ ไอ้ตัว ตรงบลูทูธน่ะให้กลายเป็นคลื่น สองจุดสี่ นะครับ ก็จะติดต่อได้กับเครื่องคอมของเรานะ นี่เลยครับทุกคนนะ สวยสุดจัดกระดิ่งแมวเหมียวขนาดนั้นเลยเชียว <laughs> เดี๋ยวก็จะมีการเชื่อมต่อให้ดูด้วยนะ ส่วนเมาส์นี่ก็ จะมีการรีวิวด้วยนะครับนี่อยู่ช่วงท้ายของคลิปเนาะสำหรับเมาส์นะครับ ตอนนี้เราแนะนำคีย์บอร์ดแบบรัวๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ถ้าใครจะใช้ แบบไร้สายนะครับ แค่เอาไอ้ตัว ยู เอส บี เล็กๆตัวนี้แหละไปเสียบใส่คอมของเราใส่ช่อง ยู เอส บี ช่องไหนก็ได้นะครับ ถ้าเสียบแล้วเราปรับเป็นบลูทูธหรือว่า สองจุดสี่ นะ แต่ว่าเราต้องปรับเป็น สองจุดสี่ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ ปรับตรง Windows กับ Mac นะให้กลายเป็น Win เนาะหรือว่า Windows นั่นเองครับ มันก็จะมีสังเกตดูที่จอนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วแสดงว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ แล้วก็ลอง test ดูใช้ดูนะครับ แบบนี้เลยนะ ถ้าเราต่อสายตัว Type C นะแล้วก็เล่นไปด้วยก็คือการชาร์จแบตไปด้วยนะครับ เพราะว่า ไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้มันใช้แบตเนาะอืมไม่ได้ใช้ถ่านนะครับทุกคนนะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยเหมือนมือถือเลยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เหมือน power bank นะอืม มีแบตในตัวครับพูดง่ายๆนะครับ เล่นทั้งวันก็ไม่หมดหรอกนะเพราะว่า มันไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนั้นนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะ บอกอีกทีนะ ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนนะอืมลิงก์อยู่ใต้คลิปเป็นขายโดย Tsunamithailand โดยตรงนะครับ Shopee Mall เลยทีเดียวเชียว นี่ไงผมก็ test ให้ดูนะ นี่ว่าใช้ได้จริงนะครับทุกคนนะ นี่เลยนี่เลย เฟี้ยวป่ะ นี่เลยก็กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งต่อสายนี่ยิ่งเร็วนะ อืม แต่ว่าถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะนะ อืม นี่เลยครับ นี่แล้วก็เสียงคีย์บอร์ดจะเป็นแบบนุ่มนวลนะทุกคนนะ อืม ไม่ใช่ว่ามีเสียงแก๊กแก๊กนะ ลืมบอกไปนะ เป็นเสียงแบบนุ่มนวลนะครับ นี่ ส่วนนี้จะเป็นสายของเมาส์นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะทุกคนนะ เป็นสายถักเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ดูดิ ของแถมยังพรีเมียมนะครับ แล้วก็จะมีตัวแปลงด้วยนะครับ ถ้าใครอยากต่อแบบพิสดารก็ได้นะครับ หรือว่าต่อแบบธรรมดาผ่านไดเอ่อ Type C ปกติก็ได้นะครับ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์ที่แถมมาให้นะครับ บอกเลยว่าโคตรเบานะครับ นี่นุ่มมือมากนะครับ ปรับได้หมดนะ ปรับเร็วก็ได้นะครับ นี่เลยมีทุกปุ่มนะครับ ถ้าใครจะใช้พวกมาโคงมาโคอันนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ นี่เลย นี่ต่อแบบ Type C นะทุกคนต้องดึงสลักรูป Ajazz นั้นออกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูด้วยนะ นี่เลย นี่ส่วนด้านหลังเหมือนมีที่เก็บ เอ่อน่าจะเป็นเมาส์ไร้สายด้วยนะผมว่านะผมก็ไม่ได้ test ทั้งหมดนะ ทุกคนลองไปใช้ดูแล้วกัน นี่ไงตรงนี้เราถอดได้ด้วยนะครับ ทุกคนนะมีตัวแปลง Type C to ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าไปต่ออะไรนะ ทุกคนลองไปใช้ดู <laughs> รีวิวแบบงงๆ แต่ว่ามันเจ๋งมากนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์ครับที่เรากำลังใช้อยู่นะครับ ด้านหลังเหมือนจะมี ยู เอส บี แบบไร้สายนะ ผมว่าน่าจะใช่นะ อืม ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรวะเนี่ย มึงรีวิวอะไรเนี่ย เออ ก็ <laughs> เราไปใช้ดูทุกคนมันเป็นของแถมนะนี่ไง แล้วก็ของแถมมันพรีเมียมด้วยนะ มันมีตัวยางตัวนี้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ ตัวยางตัวนี้ก็จะช่วยให้คีย์บอร์ดของเรามันไม่ถลอกนะ นี่ถ้าใครแบบถนอม เอ่อ ไอตัวเมาส์ไม่ใช่คีย์บอร์ดนี่ อืม ตัวเมาส์นี่ก็สามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ด้วยนะครับ นี่ลองแกะดูนะทุกคนนะ ซื้อมาแล้ว <laughs> เอาโอเคครับทุกคนนี่ก็จะเป็นการรีวิวแบบเอาฮาของผมนะครับ แต่ว่าใช้จริงบอกเลยว่าของดีนะครับสำหรับ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Pro แล้วก็แถมเมาส์ เอ เจ หนึ่งสามเก้า ด้วยนะครับ เป็นตัว อาร์ จี บี นะ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ซื้อผ่านใต้คลิปนะครับทุกคนนะ ผ่าน Tsunamithailand โดยตรงเลยนะครับ ก็ฝากซื้อฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับ นี่ถ้ามีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีคีย์บอร์ดแจ่มๆนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ทุกคนแล้วก็แนะนำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะทุกคน ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับ คนละอันสองอันนะครับ